สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ ตอนนี้เรามาดูกันซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตากลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนานะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 3 ครับ EP แรกเราพยากรณ์เรื่องของภพเรือนสุภะไปแล้วก็คือผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนอนาคต แล้วก็ ความสำเร็จ ความสำเร็จของเราคืออะไร แล้วก็ผู้ช่วยเหลือของเราคือใครนะครับ อนาคตเราจะเป็นยังไงกลับไปดูใน EP แรกเลยครับ ส่วน EP ที่2เนี่ยคือภพเรือนกดุมภะคือการเงิน การเงินไม่เข้าใครออกใคร การเงินของเรามีทิศทางอย่างไรสำหรับคนราศีมังกรลัคนามังกรก็ย้อนกลับไปดูใน EP ที่2ครับ ส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 3 ก็คือซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการงาน หรือภพเรือนกัมมะ ซึ่งจะมีทิศทางอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า กัมมะมี 3 อย่าง ความหมายของมัน อันดับแรกกัมมะแปลว่า ไม่ใช่มันหมายถึงรวมหมายถึงว่ามันเป็นลักษณะของเวรกรรมเขาเวรกรรมตัวเนี้ยไม่ได้หมายถึงวิบากกรรมที่หลายคนเข้าใจ หลายคนพอพูดว่ากรรมปุ๊บจะคิดว่ามันเป็น วิบากกรรมตามจริงวิบากกรรมหมายถึงกรรมไม่ดีกรรมที่เราต้องโดน ต้องเดือดร้อนวุ่นวายต้องมีปัญหาต้องเกิดมามีแต่ปัญหาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงกรรมกรรมที่นี้ที่ผมพูดหมายความว่ากรรมะตัวนี้หมายถึง กรรมคือการกระทำครับไม่ได้หมายถึงกรรมที่หมายถึงโดนรับวิบากกรรมอย่างนั้นแต่วิบากกรรมนั้นมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองดังนั้นจึงหมายความว่า กรรมตัวนี้ยังไม่ได้แบ่งแยกมันเป็นกุศลกรรมก็ได้หรืออกุศลกรรมก็ได้หมายถึงเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจบง่ายๆก็หมายความว่าถ้าเราทำดีกรรมมันก็ต้องส่งผลดีเราทำชั่วผลมันก็ยังย่อมส่งผลร้ายมาถึงตัวถูกไหมครับก็แค่นั้นเองก็หมายถึงกรรมคือการกระทำมันยังไม่ได้แยกนะครับกรรมเนี่ยตัวเนี้ยมันหมายถึงปัจจุบันกรรมปัจจุบันกรรมหมายความว่าเป็นสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันต้องทำในปัจจุบัน สิ่งนี้ที่ทำในปัจจุบันก็คือการงานคือยุคนี้สมัยนี้ สิ่งที่ต้องทำในปัจจุบันมีแต่การงานเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องทำงานตกเย็นพบค่ำกลับบ้านกินอยู่ปั๊บปั๊บหลับนอนต่อแล้วก็ตื่นขึ้นมาวนลูปเหมือนเดิม การงานจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทำมากที่สุดใน1วันในทุกๆ1ปีในทุกๆ1ชีวิตเราเนี่ยการงานทำมาตั้งแต่ เลิกเขาเรียกว่าเหมือนกับจบเรียนมาจบใช่ไหมจนถึง วัยเกษียณอันนี้คือหมายถึงคนปกติทั่วไปนะครับก็คือการทำงานมันเยอะมากในช่วงชีวิตนี้คนเราจึงไปติดกับการกระทำก็คือปัจจุบันกรรมและปัจจุบันกรรมคือสิ่งที่เรากำลังดำเนินไปอยู่ชีวิตปกติไปทำปกตินี่แหละแต่ว่าอดีตคือสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ปัจจุบันถ้าเลื่อนไปเป็นอนาคต ในสิ่งที่ทำวันนี้จะเป็นอดีตดังนั้นเนี่ยอนาคตอดีตปัจจุบันจะรวมกันมันจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่แยกกันตรงที่ว่าเขาแยกให้เห็นชัดเจนว่าอดีตผ่านพ้นไปแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตข้างหน้ายังมาไม่ถึงยังไม่เกิดการกระทำแต่เราได้แค่วางแผนล่วงหน้าเท่านั้นดังนั้นเพราะมันยังไม่เกิดปัจจุบันเกิดขึ้นคืออนาคตเงื่อนไขจะเป็นไปตามปัจจุบันปัจจุบันดีอนาคตดีปัจจุบันไม่ดีอนาคตไม่ดีครับพูดง่ายๆดังนั้นใครมีหนี้สินรีบเคลียร์หนี้สินให้ในปัจจุบันให้เสร็จสิ้นอนาคตจะสบายแต่ใครที่ยังมีหนี้สินปัจจุบันนี้แปลว่าอนาคตยังไม่สบายนะครับคุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คืออดีตที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์มันหมายถึงว่าหนี้เราน้อยลงก็จริงแต่มันก็ยังเป็นหนี้อยู่ไงเข้าใจปะมันไม่มีประโยชน์หมายถึงมันยังตัดวันนี้ที่ฉันแบบเป็นไทยได้อะมันยังไม่ใช่ดังนั้นอนาคตเป็นตัวตัดสินคุณที่จะเป็นไทยหรือไม่แต่อดีตไม่ได้ตัดสินว่าคุณเป็นไทยแต่คุณยังต้องเป็นหนี้ต่อไปเห็นไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจเนี่ยเรื่องผ่านอดีตปัจจุบันอนาคตให้ลึกซึ้งทุกคนเข้าใจนะครับว่าอดีตปัจจุบันอนาคตคืออะไรทุกคนอธิบายได้หมดแต่คุณลึกซึ้งมากพอหรือยังและเข้าใจมันมากพอที่มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วหรือยังนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมกำลังสื่อสารให้พวกคุณฟังนะครับเราต้องเข้าใจให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่งั้นมันจะทำให้เราสเปะสปะนะครับหลายคนเนี่ย บางคนเข้าใจถ่องแท้ครับเพราะว่ามองอนาคตเก่งมากบางคนมองการไกลอย่างเงี้ยครับคือมองปัจจุบันกับมองการไกลดีคนเนี้ยคนเหล่านี้จะไปได้ดีแต่คนที่ยังสเปะสปะยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของคนที่ทำอะไร วดพายเรือในอ่างอย่างหมายความว่าเป็นลักษณะนี้ครับหมายถึงการที่ยังไม่ได้ตระหนักถึง อดีตปัจจุบันอนาคตมากพอแต่เข้าใจในช่วงจังหวะนะอย่างผมอะเข้าใจตระหนักดีแต่มันยังไม่ได้ดีมากจนเกินไปเพราะว่ามันมีจังหวะขาขึ้นขาลงของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจซึ่งมันยังไม่ใช่ขาพีคสุดของผมแล้วก็คือมันขาพีคมาแล้วช่วงหนึ่งแต่มันมีช่วงเศรษฐกิจที่เราต้องมารับด้วยกันทั้งหมดอ่ะเข้าใจปะคือหมายถึงตอนนี้อย่างทรัมป์ขึ้นภาษี 36% ของประเทศไทยเนี่ยทุกคนก็โดนกระทบเหมือนกันหมดถูกปะครับมันแล้วก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกสงครามวุ่นวายกันไปหมดแล้วก็ไอ้ข้อพิพาทกับเพื่อนข้างบ้านเนี่ยกัมพูชาเนี่ยอีกเนี่ยก็วุ่นวายกันไปหมดดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันเลยไม่ดีถูกไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรับกันหมดแต่คนที่ทำงานประจำโชคดีหน่อยจะไม่รับผลมากจนเกินไปแต่คนที่เป็นงานแบบพวกเราอะอิสระอันนี้จะโดนเลยเห็นไหมต่อให้ดวงดียังไงแต่ถ้าดวงโลกมันไม่ดีอะมันก็ยังไม่ดีเท่านั้นอะเหมือนกับกองทุนกลางมันน้อยอะครับเราก็ช่วยกันแบ่งเฉลี่ยมันก็ได้น้อยเหมือนเดิมต่อให้ดวงดียังไงก็ได้ไงแต่มันได้น้อยไงเฉลี่ยกับคนอื่นเขาแต่ถ้าเป็นช่วงโลกขาขึ้นเงินมันไหลเวียนสะพัดกองเบ้อเร่อเทออย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันกอบกันกำกันเต็มที่เลยเห็นไหมมันต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยบางคนเนี่ยชอบแอนตี้ว่าอ๋อเป็นหมอดูต้องรวยสิต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น no คุณไม่เข้าใจคือต้องเข้าใจ โลกให้มากเข้าใจคนอื่นให้มากเข้าใจเขาเข้าใจเราให้มากนั่นเองเนาะ ก็จะเข้าในลักษณะของมังกรเนี่ยได้ดีช้าเนาะก็ต้องเข้าใจเพราะผมเองก็เป็นคนได้ดีช้าเหมือนกันโอเค เกริ่นมานานละจบที่เรามาเริ่มต้นกันที่ EP นี้เป็น EP แรกใช่ไหมครับ ดาวเสาร์เนี่ยเรามานับไป10ราศีเป็นภพเรือนกรรมะเป็นดาวศุกร์นะครับราศีตุลเนาะดังนั้นเรามาทำความเข้าใจกับดาวศุกร์ก่อนดาวศุกร์เกี่ยวพันกับอาชีพอะไรบ้างดาวศุกร์เนี่ยคือความสวยความงามศิลปะบันเทิงดาวศุกร์หมายถึง พวก เสริมสวยนะครับอันดับแรกที่นึกถึงเลยเสริมสวยศิลปะก็คือวาดภาพนะครับ interior design นะครับหมายถึงดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงพวกจัดดอกไม้พวก การทำสปานะครับการทำ เขาเรียกว่า บันเทิงอ่ะพวกบันเทิงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแต่งเพลง จะคือคนนักแต่งเพลงมันต้องติสเนาะมันต้องมีศิลปะนะครับต้องเข้าใจในศิลปะของทำนองเสียงเพลงส่วนคนที่ร้องก็เหมือนกันส่วนคนที่เป็นนักละครอ่ะคือเรียกว่าแต่งละครแต่งนิยายแต่ง ภาพยนตร์อะไรพวกนี้ครับก็ต้องมีสุนทรีในการถ่ายทอดออกมาเพื่อให้มัน เนื้อหากินใจแล้ว มันดีนะ มันคือคิดไอเดียไม่เหมือนคนอื่นคือทุกอาชีพมี talent ของตัวเองเช่นนักกีฬาก็มี talent ของเขาหมายถึงคนที่เก่งในเรื่องด้านนั้นโดยเฉพาะเรื่องกีฬาที่เขาเรียกว่าข้ามพ้นขีดจำกัดของมนุษย์อย่างยิมนาสติกเห็นไหมครับ ฉีกแข้งฉีกขาได้เนี่ยคนเราธรรมดาทำไม่ได้กันเห็นไหมครับแต่นักกีฬาทำได้ ส่วนคนที่ทำศิลปะบันเทิงคนที่จะไปแสดงเป็นคนอื่นแล้วอินขนาดนั้นน่ะ เราก็ทำไม่ได้นะถูกปะเราทุกคนทำไม่ได้นะมันก็ต้องเป็นอาชีพอย่างนั้นไปคนที่ร้องเพลงเพราะโอ้โหดีว่ามากๆเสียงขึ้นลูกคอ10ชั้นได้เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนทำได้เช่นเดียวกันเห็นไหม ทุกอาชีพมี talent เป็นของตัวเองนักวิศวกรเนี่ยสร้างตึกขึ้นมาได้1ตึกไอ้เราอะแค่ทำกำแพงเดียวก็พังถล่มไม่รู้กี่รอบแล้วไอ้เขาอะสร้างเป็นตึกขึ้นมาได้เลยเห็นไหม ก็เนี่ยคือความชำนาญของแต่ละคนแพทย์เนี่ยรักษาโรคหายไอ้เราอะกินยายังผิดๆถูกๆอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยได้มากสุดก็กินยาลดไข้เท่านั้นแหละก็คือพาราอะไรแบบเนี้ยนอกนั้นก็ไม่รู้ละว่าต้องกินอะไรเห็นไหมครับถึงจะแก้โรคแก้นู่นได้นี่ได้อะไรเห็นไหมทุกอย่างมี talent ของตัวเองด้วยความรู้ความสามารถดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า ทุกอาชีพก็ดีหมดนะครับที่ดาวศุกร์ยังหมายถึงอะไรอีกก็หมายถึงการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับก็เช่นพวกโรงแรมไกด์อย่างเงี้ยครับดีพวกโรงแรมหมายถึงพวก เขาเรียกว่าเหมือนกับทำการโรงแรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หมายถึงอาหารการกินการจัดเลี้ยงการ นิทรรศการอะไรแบบนี้ ดาวศุกร์มันครอบคลุมของคำว่าศิลปะถ้ามันเข้าคำว่าศิลปะเข้าของคำว่าบันเทิงเข้าของคำว่าความสุขนะครับอันนี้คือดาวศุกร์ทั้งหมดเลยนะครับ การจัดงานนิทรรศการต่างๆก็ยังเป็นดาวศุกร์เลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะอิงพฤหัสหน่อยคือความรู้พฤหัสกับศุกร์คู่ความรู้เนาะ ซับคู่ความรู้ประมาณนั้นก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับทีนี้ เรามาดูที่ EP นี้ก็คือดาวศุกร์สถิตในเรือนตนุจนถึงเรือน อรินะครับส่วน EP ที่2คือดาวศุกร์สถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศใครมีปัตตนิถึงเรือนวินาศเนี่ยไปดู EP หน้านะครับ EP นี้คือดาวศุกร์กุมลัคกุมราศีเกิดถึงอริเนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์กุมลัคเป็นเทวีโชคได้ดีจากเพศตรงข้าม กรรมะตนุอันนี้มีกรรมนะครับเป็นคนมีกรรมถามว่ามีกรรมหมายถึงอะไรกรรมะตัวนี้คือการกระทำกรรมในอดีตและกรรมในอดีตชาติเนี่ยแล้วแต่เราจะคิดถึงว่าอะไรก็ได้แต่เป็นอดีตแล้วกันมาส่งผลในปัจจุบันทำให้เราต้องแบกภาระต้องรับผิดชอบเช่นยกตัวอย่างเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเพราะเราอะ ได้รายได้มาเยอะที่สุดก็ต้องมาจุนเจือครอบครัวอีก 2-3 คนในครอบครัวของเราก็ถือว่าเนี่ยก็คือมีกรรมที่ต้องไปแบกรับชาวบ้านเขา ไม่ใช่ตัวฉันตัวคนเดียวอ่ะเข้าใจปะพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบเนี้ยเข้าใจว่าเป็นเครือญาติแต่ก็ต้องไปแบกไงก็หมายความว่าคนอื่นไม่ใช่คือเอาเป็นว่าทุกคนมีมือมี เท้าเหมือนกันเข้าใจปะก็หมายถึงเขาหากินได้แต่เราก็ต้องไปแบกแทนเขาเพราะว่าด้วยความอะไรใดๆก็ว่าไปอันนี้เราไม่ขอพูดแต่เอาเป็นว่ามันคือส่วนนั้นนะครับก็คือก็ต้องไปแบกก็คือต้องแบกก็จบนะครับก็ประมาณนั้นคือต้องรับภาระต้องกดดันส่วนคนที่ได้ตนุไปกรรมะอันนี้มันต่างกันคนคนนี้เป็นคนขยันนะครับเป็นคนที่วิ่งเข้าหาการงานแต่กรรมะปัตนุไม่ได้ขยันแต่ต้องรับผิดชอบจำเป็นต้องทำนะครับทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ความสวยงามศิลปะบันเทิงทุกอย่างบางคนเนี่ยเป็นทหารก็มีนะครับ ดาวศุกร์เนี่ย แต่ไม่ได้หมายถึงเป็นอาชีพทหารนะอาชีพทหารคือดาวเสาร์ นะครับกับอังคารผสมกันเนาะปรับเปลี่ยนว่องไวและอดทนบึกถึกทนเนี่ยนะครับต่อไปดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนราหูอันนี้ก็ทำอะไรก็ได้ครับแต่ดาวศุกร์ในเรือนราหูมีข้อเสียอยู่ก็คือต้องระวังเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงนะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนตำแหน่งของกระดุมพระคือกัมมะกระดุมพระคือทำอะไรก็ได้ตังค์คนคนนี้เป็นคนมือขึ้นเขามือขึ้นไม่ได้หมายถึงว่าเล่นหวยเล่นเบอร์หรือเล่นการพนันกันต่อแล้วจะได้โนคนละเรื่องเพราะว่าการงานครับกัมมะคือการงานแปลว่าการกระทำเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ไม่เกี่ยวกับเรื่องง่ายๆเสี่ยงๆแบบนั้นเลยถ้าใครอยากเล่นง่ายๆเสี่ยงๆไปดูที่ภพปุตตะกลาภะ ปุตตะดีลาภะไม่เล่นไม่ดีก็หมายถึงพวกผีพนันนะครับคือเล่นไม่ได้ก็เสียอยู่นั่นน่ะก็อันนี้ระวังผมยังเป็นคนที่ปุตตะดีแต่ลาภะไม่เด่นดังนั้นผมจะเป็นคนที่รู้ดวงอยู่แล้วว่าเป็นคนไม่มีดวงเสี่ยง โชคหรือฟุกไม่มีผมก็เลยจะไม่เล่นนะครับอันนี้ผมรู้ตัวอยู่แล้วแต่ใครที่มีลาภะเด่นแต่ลาปุตตะไม่เด่นคือคนนี้ไม่ชอบลงทุนแต่ลาภผลมีเต็มก็อาจจะหมายถึง มีคนหยิบยื่นให้ง่ายๆนั่นเองหรือได้โอกาสบ่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แต่ถ้าดีที่สุดคือปุตตะกับลาภะเพราะทำมันได้ไง หวังแล้วมันได้ด้วยอะไรประมาณนี้ทีนี้เรามาดูที่ กัมมะไปอยู่เรือนสาชะกัมมะเป็นสาชะเนี่ยราศีมีนเป็นอุดเป็นมหาอุดเนี่ย มันจะหมายถึง ปฐมเกณฑ์ด้วยโอ้ตำแหน่งเยอะมากถือว่าโชคดีมากเลยแต่ก็ต้องระวังอยู่ดีไอ้ดาวศุกร์ในเรือนสาชะเนี่ยมัน หัวอ่อนนะครับคือเจอคนมากหน้าหลายตามีคนทั้งดีและไม่ดีอย่าคิดว่าดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์และดาวศุกร์เป็นอุดเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสาชะแล้วจะดีทุกอย่างไม่มีเสียเลยไม่จริงครับคือต้องระมัดระวังเพื่อคือคนเข้ามาเยอะอะครับมันก็ต้องมีคนทั้งคือคนเราอะปกติอะมีคนรักมีคนเกลียดถูกปะดาราเขายังเข้าใจเลยว่ามีคนรักก็มีคนเกลียดมีแฟนคลับก็มีคนชังมันก็เป็นเรื่องปกติดังนั้นคนเราก็เหมือนกันพออยู่ที่เด่นเนี่ยมันก็ต้องเด่นมีคนอิจฉาไงก็ไม่เห็นจะยากเลยถูกปะมันก็ต้องมีคนอิจฉาเราเพราะอิจฉาเราก็กลั่นแกล้งเราทำร้ายเราโดยลับๆอะไรแบบนี้ก็ว่าไปเอาเป็นว่าระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างความไม่ประมาทแล้วกันเพื่อนเยอะไม่เป็นไรสังคมเยอะไม่เป็นไรเข้าสังคมไม่เป็นไรแต่ต้องเลือกคบคนต้องรู้จักคนต้องเข้าหาคนให้เป็นต้องรู้จักที่จะเลือกคบคนนะครับก็จะจบเพราะดาวพฤหัสบดีเด่นเนี่ยแบบนี้ มันถ้าดาวพฤหัสบดีเด่นในดวงนะ <laughs> เต็มตัวเลยครับกินพุนแทนข้าวนะครับคือพูดง่ายๆว่าโดนหลอกจนพุนทั้งตัวนะครับประมาณนั้นทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวศุกร์เป็นประในเรือนพันธุอันนี้ทำเกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งหมดกับดาวศุกร์นะเกี่ยวกับการสื่อสารไปพ้องด้วยนะครับแล้วก็ มาถึงการเดินทางส่วนดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งพันธุก็เดินทางบ่อยๆไปไปมามาเพราะเส้นประประแปลว่าปุปุปะปะคือการเดินทางไปไปมามาระหว่างบ้าน กับที่ทำงานที่ทำงานกับบ้านอย่าเอาไปรวมกันบางคนเนี่ยทำโฮมออฟฟิศหรือไม่ก็ทำการค้าพาณิชย์อยู่ที่บ้านอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าทำเรียกว่าได้แต่ไม่ดีทำได้แต่ไม่ดีทำไมจะทำไม่ได้เรามีเงินเราก็ทำได้ถูกปะเราอยากพอใจมันบ้านของฉันฉันก็ทำได้แต่มันทำแล้วไม่ดีครับเพราะอะไรมันจะวุ่นวายคืออย่างนี้บ้านไปที่ทำงานบ้านไปที่ทำงานมันจะหมายถึงเป็นประเนี่ยก็หมายความว่าคนจะเข้าเข้าออกออกเยอะแยะมากมาย คือคนนึงจะนอนคนนึงจะทำงานคนนึงจะออกคนนึงจะเข้า บางทีเรื่องความหึงหวงอีกอะฮะวุ่นวายไปหมดดังนั้นเนี่ยเดินทางไปไปมามามันจะมีปัญหากับการเดินทางดีกว่ามันจะทำให้อย่างน้อยอ่ะมีปัญหาการเดินทางดีกว่ามีปัญหากับการ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ เนี้ยมีปัญหาแล้ววุ่นวายครับวุ่นวายที่สุดเลยเรื่องความสัมพันธ์เนาะดังนั้น เก็บความสัมพันธ์ดีๆไว้ดีกว่าแล้วไปวุ่นวายกับการเดินทางดีกว่านะครับต่อไปดาวศุกร์ไปทำเกี่ยวข้องกับนายหน้าหรือไม่ก็อสังหาหรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์อย่างอื่นที่ไปพัวพันกับการค้าการขายหรือจะเกี่ยวข้องกับ พวก renovate พวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ พวก interior design อย่างเงี้ยครับก็ได้ ทีนี้ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนปุตตะอันนี้ดีที่สุดเพราะได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความสุขความสมหวังทำอะไรก็มักจะสมปรารถนาและอีกอย่างการงานทำสิ่งที่ชอบได้เลยนะครับคนคนนี้ถือว่าโชคดีมากแล้วก็ไปหากินกับเด็ก เขาหากินกับเด็กหมายความว่าไม่ใช่กินเด็กนะพูดหลายรอบแล้วนะครับพูดทุกราศีพูดเตือนไว้ว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกว่าให้แนะนำว่าไปกินเด็กไม่ใช่หากินกับเด็กนะครับไม่ใช่กินเด็กนะคือระวังเขาเรียกว่า พรากผู้เยาว์แล้ว ติดเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับ คือเอาเป็นว่าหากินกับเด็กหมายถึงไปเอาเงินกับเด็กนะครับไม่ใช่ไปอย่างอื่นนะ ทีนี้หมายถึงว่าให้ไปอยู่ล้อมรั้วมหาลัยหรือไม่ก็ โรงเรียนไปหากินแถวนั้นดาวศุกร์คือบันเทิงก็หมายถึงว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับบันเทิงกับเด็กเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยร้านเกมคือไม่ค่อยแนะนำมานะแต่ว่า ก็แล้วแต่เนาะเอาเป็นว่าอาจจะเป็นร้านเกมจะเป็น ร้าน ถ่ายรูปโฟโต้ครับคือพวกเด็กน้อยพวกวัยรุ่นพวกเนี้ย เขาจะจ่ายเงินเก่งนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยหมายถึงอะไรถูกใจเขาก็จะเอาหมดนะพวกกล่องสุ่มอะไรแบบเนี้ยอะไรที่มันแบบของเล่นหรือจะเป็นการพัฒนาการศึกษาหรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวข้องกับสุนทรีหน่อยเนี่ยสวยๆงามๆอะครับดอกไม้วาเลนไทน์เต็มขายอย่างเงี้ย ดอกมะลิวันแม่อะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่มัน วันครูพวกแบบดอกเข็มหญ้าแพรกอะไรว่าไปก็ขายไปสินะครับก็ขายได้เนาะอันนี้หมายถึงเล็กๆน้อยๆจนถึงใหญ่โตได้หมดเลย จะของกินก็ได้ของหรูๆของ ไม่ใช่ของหรูสิเพราะว่าไม่ใช่อาทิตย์คือของอร่อยนะครับของอร่อยอร่อยเนี่ยเอาไปขายเลยรับรอง ติดเต็มนะครับอันนี้ไปหากินใกล้มหาลัยหรือโรงเรียนเนาะประมาณนี้ต่อไปดาวศุกร์อยู่สุดท้ายในเดือนอาริอันนี้เป็นแนวมูลนิธิจะดีกว่าเพราะว่าดาวศุกร์หมายถึงการเผื่อแผ่ชาวบ้านหมายถึงการทำเพื่อคนอื่นนะครับอาริมันคืออุปสรรคปัญหามันก็จะลดปัญหาลงเพราะไปยุ่งกับปัญหาชาวบ้านปัญหาตัวเองเลยน้อยลงเหมือนผมเนี่ยมายุ่งกับปัญหาชาวบ้านแต่ถามว่าปัญหาตัวเองหายไปไหมไม่ปัญหาก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับแต่คิดว่าคงน้อยลงนะครับเพราะเรามัวแต่ทำงานไงก็เลยทำให้มันวุ่นวายกับการงานมากกว่าที่จะไปวุ่นวายกับสิ่งอื่นนะครับแต่ถามว่าวุ่นวายเรื่องอื่นมีไหมยังมีเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางพวกสจ๊วตพวก แอร์โฮสเตสอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็การบินต่างๆทำได้นักบินเนี่ยแล้วก็รวมถึงดาวศุกร์นี่ยังหมายถึงการท่องเที่ยวการโรงแรมการบริเทศอะไรแบบนี้นะครับเกี่ยวข้องกับ อะไรที่มันเป็นระหว่างประเทศก็ดีนะอาริเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเกี่ยวพันกับดาวศุกร์ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปต่อกันใน EP หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ